ค่ะท่านผู้ชม ป้าแมงได้มาเมื่อวานนี้นะคะ กับน้องสะใภ้นะคะ น้องสะใภ้ให้มาสามต้น สวยนะคะ สวยงามมากเลย ป้าแมง ปกติเขาก็ทำขายนะคะ แต่เขาให้ป้าแมงมาฟรี เขาเพาะขายค่ะ โป๊ยเซียน อันนี้ก็ป้าแมงจะ ไม่รู้จะยังไงนะ มามาอยู่กับป้าแมงแล้วเขาจะตายหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้พันธุ์สีขาวนะคะ ดอกสีขาวเหลือง น้องเขาบอกสีขาวนะคะ แต่ป้าเห็นมันมีสีออกเหลืองด้วยนะคะป้าแมงก็จะอนุบาลเขาต่อไป น้องเขาให้มา อุตส่าห์ให้มาฟรีนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน งามมากเลย ป้าแมงจะอนุบาล ให้ดีที่สุดนะคะ ดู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 นี่ลาย สวยงามมากเลยอ่ะ ดูสิ ลายชมพู งามมาก แต่แมงก็เกรงใจนะ <laughs> น้องเขาให้มา แต่เขามีเยอะ เขาเพาะขาย งามมากเลย อันนี้ก็เหมือนกันดอกใหญ่นะคะ พันธุ์สีแดง ดอกสีแดงค่ะ เห็นไหม นี่ดอกขาวเหลือง แมงก็จะทำ จะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดค่ะ แต่ตอนนี้ยังหาที่อยู่ให้เขาดีๆไม่ได้ป้าแมงจะทำเรือนเพาะชำเล็กๆอยู่ ยังไม่ได้ทำ โอเคค่ะ ให้ชม งามป้าแมงก็ชอบนะคะอยู่บ้านนา ไม่ก็ทำนาปลูกผัก ช่วงนี้ช่วงโควิดผักก็ขายไม่ค่อยได้ดีนะคะป้าแมงก็หยุดนะคะ ทำแต่พอกินนะคะ ไม่ขาย ก็เลยหันมาปลูกดอกไม้แล้วก็ซื้อดอกไม้สวยงาม เอ่อเข้ามากัน อยากเล่นนะคะ อยากสะสมกับเขามั่ง โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ